เอ้ย Elephant เว้ย กูจะ freestyle สด เรื่องประเทศสักหน่อยเว้ย เอ้ย เว้ย เดี๋ยวกูจะฝากถึงประเทศชาตินะเว้ย เอ้ย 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 กูบอกเลยยุคเนี้ยมันก็แย่ไปทำยังไงได้ประชาชนต้องออกมาประท้วงไป เพราะมึงไม่อยากจะออกไปสักทีไงห้าหกปีแล้วมึงก็ยังอยู่ได้ไง ไม่มีใครเขาชอบมึงแล้วมึงยังหน้าด้านอยู่หน้าทนมึงก็หน้าหนา ไอสัตว์มึงก็หน้าหนังหมากูอยากจะเตะมึงนะไอหน้าสัตว์หมา กูแรปแบบสไตล์กูไง ตอนเนี้ยกูแม่งโคตรจะเดือดไปกูเห็นข่าวแล้วแม่งโคตรจะเครียดไง นักศึกษาต้องออกมาตั้งม็อบเพื่อประเทศชาติไประบอบผู้นำแม่งก็แย่ล่อแร่ไปตามประเทศชาติแม่งโคตรจะแย่ไง ภาษีแม่งก็ขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนไง มึงทำยังไงได้ประชาชนคงจะแย่ไป กูออกมา freestyle สดชูสามนิ้วให้มึงดูแล้วให้มึงสบถตอนนี้กูมาสยบให้ลาบคาบราษฎรต้องออกมารัฐประหารอ่ะบอกเลยตอนนี้กูอยากจะฆ่าอ่ะกูคิดอะไรไม่ออกอ่ะอ่ะบอกเลยมึงอย่ามาซ่าแถวเนี้ยกูเตะหน้ามึงแล้วมึงจะหายซ่าไอสัตว์หยุดประยุทธ์มึงไม่หยุด เดี๋ยวกูมาหยุดมึงเองไอสัตว์